ก็ก่อนอื่นเลยผมว่านะครับผมบอกเด็กก่อนเกมแล้วว่าเป็นเกมที่ยากนะครับเพราะว่าเมืองกาญจน์ด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นเขาอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานลีสนะครับเรนโดออสซัมซาวเองซึ่งเคยอยู่กับเรานะครับเราก็รู้พิษสงเขาดีนะครับแล้วก็เฮเดสันไคออนนะผมว่าเขาคือทีม Thaileague ดีๆทีมนึงเลยนะครับเป็นต่างชาติที่ดีทีมหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าเราโชคดีนะครับที่เราได้ประตูนะครับ ในครึ่งแรกนะครับถึง3ประตูนะครับผมว่า ต้องชื่นชมเด็กๆด้วยนะครับวันนี้ผมบอกเด็กเลยว่าเราได้ทำตามแท็กติกวิธีการจริงๆนะครับแล้วเราก็ต้องคิดถึงเกมหน้าที่เราวันเสาร์ที่เราจะไปเยือนประจวบต่อด้วยนะครับผมบอกเด็กว่าเรามีโฟกัสเป้าหมายคือ1เราต้องผ่านเข้ารอบให้ได้นะครับแล้วก็2นะครับไปเก็บแต้มที่ไปเยือนประจวบนะครับตอนนี้เด็กทำได้เป้าหมายหนึ่งแล้วนะครับเหลือเป้าหมายหน้านะครับหลังจากนี้เราก็เดินทางต่อไป หัวหินนะครับแล้วเราก็จะแข่งกับประจวบในวันเสาร์นะครับก็ผมก็เป็นกำลังใจให้เมืองกาญแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าด้วยคุณภาพผู้เล่นเขาถ้าปรับจูนนะครับเขากลับมาทำได้ดีในT2แน่นอนนะครับก็ฝากอวยพรเมืองกาญด้วยแล้วกันนะครับ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ก็ โอเคครับฝากถึงแฟนบอล ของนครราชสีมาเนี่ยนิดนึงครับ
ก็วันนี้เข้ามาเชียร์กันครับแม้กระทั่งว่าไกล1ไกลด้วยนะครับ2เรื่องของเป็นเกมวันพุธด้วยนะครับแต่เขาเข้ามานะครับผมว่าโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจแล้วผมจะบอกตลอดว่านะครับเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของนักฟุตบอลจริงๆนะครับจะเห็นได้ว่ามีเสียงเชียร์ตลอดทั้ง90นาทีนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็ เกมหน้านะครับเราไปเยือนประจวบนะครับถ้าวันเสาร์ถ้าแฟนบอลที่จะเดินทางไปได้ก็ อยากให้เดินทางไปเชียร์กันนะครับแต่ว่าถ้าเดินทางไม่ได้ก็ติดตามตามช่องทางนะครับที่มีอยู่นะครับแล้วก็ถ้ากลับมาเล่นในบ้านก็อยากให้เขาเข้ามาเยอะๆนะครับในเงื่อนไข 25% ตอนนี้นะครับผมว่ายังน้อยเกินไปนะครับก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะมากกว่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลจริงๆนะครับ
โค้ชครับมีความกังวลเรื่องอัปเดียไหมครับ ยังเปิดสกอร์แรกไม่ได้เลยครับ
ก็ผมว่าวันนี้เขา ทำตามแท็กติกวิธีการได้ดีนะครับเขาพยายามที่จะทำแล้วกันนะครับวันนี้ผมว่าความเร็วของเขานะครับเขาสามารถที่จะคุกคาม แบ็กซ้ายของฝั่งตรงข้ามได้นะครับแล้วเขาก็สร้างโอกาสได้นะผมเชื่อว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่เขา ทำได้ดีแต่ว่าโอเคนะครับด้วย การที่จะต้อง assist หรือการที่จะต้องยิงนะครับในตำแหน่งตรงนั้นนะผมเชื่อว่านะครับเขาพยายามที่จะทำอยู่นะครับผมเชื่อว่ามันจะมีประตูแรกสำหรับเขากลับมาแน่นอนนะครับ